รีวิวไม้กวาดหยากไย่ผ้าไมโครไฟเบอร์งอได้ปรับยืดได้ 280 เซนติเมตรเลยค่ะ
โรสได้ตัวช่วยทำความสะอาดบ้านมาเพิ่มค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะทาดา ไม้กวาดปัดหยากไย่ค่ะเพื่อนๆเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ นี่ค่ะวิธีการใส่นะคะเราก็หมุนต่อกับก้านแบบนี้นะคะสามารถปรับความยาวได้ 280 เซนติเมตรเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆยาวมากๆเลยนะคะ 280 เซนติเมตรค่ะโอ้โหไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้นี่คือสิ่งที่ต้องการเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า แมงมุมค่ะเพื่อนเขาชอบทำหยากไย่เผลอแป๊บเดียวนะคะแมงมุมเขาก็สร้างหยากไย่ขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆต่อไปนี้โรสจะได้ทำความสะอาดปัดกวาดใยแมงมุมนะคะเพื่อนๆได้ง่ายแล้วก็บ่อยครั้งขึ้นนะคะโหแล้วก็สินค้าไม่ได้ก้องแก๊งเลยนะคะเพื่อนๆถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวค่ะเพื่อนๆปรับได้ยาวด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็สามารถงอได้แบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆเอาไปกวาดสูงๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถงอได้ค่ะแล้วก็ ดัดขึ้นมานะคะเพื่อนๆปรับขยายความยาวได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะยาวได้ถึง 280 เซนติเมตรเลยค่ะเพื่อนๆโหต่อไปนี้นะคะงานปัดกวาดหยากไย่ก็จะง่ายขึ้นค่ะเพื่อนๆเอาไปปัดกวาดนะคะตามมุมตามซอกต่างๆที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าหยากไย่อยู่สูงๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถปรับระดับนะคะแล้วก็เอาไปเช็ดปัดกวาดทำความสะอาดได้นะคะเพื่อนๆโหถือว่าเป็นเครื่องมือทำความสะอาดที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะแถมยังราคาน่ารักอีกต่างหากค่ะเพื่อนๆสินค้าดีๆแบบนี้โรสแนะนำนะคะ